ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณปิงประกิตคุณปิงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดเราเริ่มแผ่วแล้วนะคะ จะมีdownside ลงไปอีกลึกไหมคะรอบนี้นะคะ
ก็จะซึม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 ไปครับ เหมือนกล้วยปิ้งอะครับ ค่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆนะน่าจะเป็นทำนองนั้นนะครับ ค่อยๆซึม แต่ว่าผมว่าคืนนี้มันก็เป็นโอกาสของเรานะ จะซึมแค่ไหนก็แล้วแต่มันคงมีพื้นที่ในการลงนะครับ เอ่อกลยุทธ์การไปเปิด put นะฮะในตัว เอส พี เอ็กซ์ นี่ เอ่อก็เป็นโอกาสทองนะครับ ผมเชื่อว่าหลังหลังจากที่เขา test แนวต้านนะฮะเอ่อบริเวณเดี๋ยวขอดูกัน เอส แอนด์ พี เนี่ยมันขึ้น test แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมาหลายครั้งแล้วเราไม่ผ่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็น่าจะมีการเดี้ยงแล้วก็ปรับลดลงมาได้ การเปิด put น่าจะเป็นช่องทางในการทำกำไรได้นะครับ เช่นเดียวกันกับตัว เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเราเนี่ย ดูอาการขาแข็งแบบนี้เนี่ย แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเริ่มค่อยๆถอยลงมานะครับ การดักจังหวะ short ก็น่าจะยังทำตังได้ แต่ว่ามันไม่ควรเป็น follow short นะ มันควรต้องเป็นการดัก short มากกว่า เพราะว่าเอ่อมันปรับลดลงแบบค่อนข้างสวิงเป็นฟันปลา ถ้าเราไป follow ปุ๊บ มันก็จะดีดใส่หน้าเลย แล้วก็จะค่อยวนกลับมาลงอีก มันอาจจะทำให้เราเสียรอบได้นะครับ ก็ต้องเป็นทยอยแบบตลาดมันเทลงมาทีนึงปุ๊บ เราต้องรอเด้งแล้วก็ค่อย short นะครับ
ค่ะ เป็นกลยุทธ์เด้ง short นะคะสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ส่วนตลาดของต่างประเทศไม่ผ่านตัวแนวต้านของตัวเอส
ใช่ ก็
แอนด์ พี ก็ short ได้เลย
ก็ตลาดต่างประเทศเราผมว่าเปิด put ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณกลยุทธ์ในเช้าวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ ก็กำหนดกลยุทธ์ให้กับเราตลาดบ้านเราเด้ง short นะคะ รอเด้งนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่ง follow เพราะว่าลงมาวัน สอง วันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เด้งปุ๊บนะคะ ก็ทำการ short เซ็ต ห้าสิบ นะคะ หรือว่าใช้ ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้ ก็สามารถเปิดหน้า put ได้ เอส ห้าศูนย์สองแปด พี สองสองศูนย์เก้า บี นะคะ ค่า gearing สิบจุดหนึ่ง sensitivity ศูนย์จุดหกห้า นะคะ ส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศสามารถที่จะใช้กลยุทธ์นะคะ เข้าไปเก็งกำไรขาลงได้เลยค่ะ ตัวของ เอส พี เอ็กซ์ นะคะ สองแปด พี สองสองศูนย์เก้า บี นะคะ ของค่าย สองแปด Macquarie ค่า gearing เจ็ดจุดสี่ sensitivity ศูนย์จุดหนึ่งห้า สามารถเล่นขาลงได้ทั้ง สอง ตลาดนะคะ ก็เป็นกลยุทธ์ที่นำมาฝากกันสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะสำหรับใครที่เทรดนะคะ ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ แนะนำหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะนะคะ ท่านทำความรู้จักเพิ่มเติมได้ เพียงแค่เป็นเพื่อนทางไลน์นะ สามารถที่จะรับทั้งบทวิเคราะห์ฟรีนะคะ ทั้งมุมมองของตลาดหุ้นทั้งไทยต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็งฮ่องกงหรือสหรัฐอเมริกา ในฝั่งดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ ก็เป็นเพื่อนกันเลยนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ข้างจอหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม